สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GCAP Morning Report ประจำวันที่ 24 กันยายน 2556 ค่ะ สรุปข่าวและแนวโน้มทองคำประจำวัน ราคาทองคำเมื่อคืนนี้ค่ะ แกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆ ทางนี้คาดว่านักลงทุนยังคงคาดเดากับมาตรการ QE ของสหรัฐ ที่จะมีกระแสข่าวว่า มาตรการดังกล่าวอาจถูกปรับลดลงในเดือนหน้า นอกจากนี้ค่ะสหรัฐต้องเผชิญหน้าเรื่องเพดานหนี้ และความเห็นที่ไม่สอดคล้องกันระหว่างเดโมแครตและริพับลิกัน เกี่ยวกับแผนงบประมาณปี 2557 ที่จะเริ่มพิจารณาวันที่ 1 ตุลาคมนี้ค่ะ รวมถึงการหมดวาระของนายเบน เบอร์นันเก้ ประธานธนาคารกลางสหรัฐในเดือนมกราคม 2557 ค่ะ SPDR กองทุนทองคำยังคงเทขายทองคำออกมา 0.6 ตันค่ะ ตามตัวเลขเมื่อคืนนี้ค่ะ ค่าเงินบาทเช้านี้ค่ะ เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 31.20 ถึง 31.40 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ค่ะ สูงสุดอยู่ที่ระดับ 1,330.3 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ต่ำสุดอยู่ที่ระดับ 1,317.7 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ และปิดที่ระดับ 1,322.30 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ปรับลดลง 3.30 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ราคาซิลเวอร์ปิดที่ระดับ 21.64 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ปรับลดลง 0.16 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ราคาน้ำมันดิบปิดตลาดที่ระดับ 103.59 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปรับลดลง 1.16 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดที่ระดับ 15,401.38 จุด ปรับลดลง 49.71 จุดค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศเมื่อวานนี้นะคะ ดัชนีภาคการผลิตมาร์คิตประกาศออกมาน้อยกว่าที่คาดการณ์ค่ะอยู่ที่ 52.8 และสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในวันนี้นะคะ ความเชื่อมั่นภาคธุรกิจเยอรมนี ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ 107.5 คาดกันว่าจะเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ 108.4 ดัชนีราคาบ้าน S&P ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ 12.1% คาดกันว่าจะเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ 12.5% ความเชื่อมั่นผู้บริโภค CB ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ 81.5 คาดการว่าจะลดลงค่ะอยู่ที่ 79.9 ดัชนีภาคการผลิตสาขาริชมอนด์ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ 14 คาดการว่าจะเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ 17